แล้วจากนี้ไป เป็นอีกเที่ยวครับที่หลายคนบอกว่าสนุกสะใจ มาดูเจ้าปู่เหล็กไหลร่องน้ำสีแดง เจอเทพนรสิงห์ 101 ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเที่ยวต่อไปนี้
ตอนนี้เจ้าปู่กองเชียร์เจ้าปู่เริ่มทยอยออกมาจากเต็นท์ พอเรือเลิกแข่งก็แตกวึ่นกลับเข้าไปพอเรือแข่งก็แตกวึ่นออกมา
มาดูกันต่อครับท่านผู้ชม ตอนนี้พูดถึงเจ้าปู่เหล็กไหลครับเรือดีจากพี่น้องแถวเขตอำเภอสตึกแถวจังหวัดบุรีรัมย์
โอ้โห
แถวฟากสะพานนี่แหละครับโอ้โห ตอนนี้เรียกได้ว่า ทีมงานกองเชียร์เจ้าปู่เหล็กไหลเริ่มแตกวึ่นลงมาอีกแล้ว
แตกวึ่นออกมา
อุ้ยไม่ธรรมดา
โอ้โห
ถือว่ากองเชียร์มาเยอะครับวันนี้
เอาขอเสียงกองเชียร์เจ้าปู่เหล็กไหลหน่อยแมนเหมิด
ส่วน โอ้โห
เสียสีม่วงคือกัน
ดีใจด้วยนะครับ เจอกับเทพนรสิงห์ 101 เรือดีจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชม
โอ้โห นี่
โอ้ไม่ธรรมดาทีเดียว ถือว่า สุดๆเหมือนกันเอาแล้วครับเข้าทุ่นเข้าที่ขอบคุณพี่น้องชาวเรือครับวันนี้ที่ได้ใจเหลือเกินประกาศผลเสร็จปุ๊บเรือเข้าทุ่นปุ๊บโอ้
เอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ จับมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟนแห่แหนกันเข้ามา เขาบอกว่ากาเมมรณังทุกขังโลเกกามตายด้านเป็นทุกข์ที่สุดในโลก
โอ้โห
ถูกต้องนะครับ
โอ้โห
เจ้าปู่เหล็กไหลครับขอเสียงประมือให้ฝีพายเทพบัลลังก์ทองครับสุดยอดโอ้โห
อ อกออกออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมตอนนี้ออกมาก็ใส่กันมาน้ำแตกกระจุยกระจายใส่กันมาจะ เลยทีเดียวต้องจับว่าตอนนี้เลี้ยวแหลงใครจะมีใครจะอยู่โอ้โหตอนนี้ว่าจะเทบัลลังก์ทองผมเทบัลลังก์ทองผมเจ้าปู่เหล็กไหลเบียดคุณอยู่ที่หัวต่อหัวไทยต่อไทยต่างคนต่างเบียดจังเบียดดูเจ้าปู่เหล็กไหลจะได้ฟังไหมเทบัลลังก์ทองเบียดจี้เบียดจีเข้ามาใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ช
เอาละครับท่านผู้ชมใส่กันน้ำแตกกระสาซาเจนเองกระจายกลายเป็นหมอกเลยคราวนี้น้ำกระชอกออกทางคอไม่มองไม่รู้แล้วครับท่านผู้ชมใส่กันมาแบบจ้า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 เลยทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผใส่กันมาแบบเสดอเสดอแล้วเอาละครับท่านผู้ช
ม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวเที่ยวนี้ถือว่าตายเป็นตายเลยก็ถูกตายถวายแหวนทีเดียวใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเรียกว่าขวัญทั้งคู่นี่กระเจิดกระเจิงทีเดียวว่าจะใครเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์เจ้าปู่เหล็กไหลเริ่มเบียดขึ้นมาเจ้าปู่เหล็กไหลเริ่มเบียดเริ่มเบียดนี้เริ่มเบียดนี้เริ่มเบียดนี้เอาแล้วร้อยเอ็ดเริ่มเบียดเจเจเจพยายามตีจี้เบียดจี้มาเบียดจี้มาใส่มาแล้วจ้า
ม
เอาละครับท่านผู้ชมแบบนั้นลงรอยเป็นจะเข้าสู่ใจโอ้โหเทพเราสิงเทพมันทองคุณอยู่ที่หัวต่อหัวตายต่อตายจากเป็นเจ้ามีทั้งหลายสักมาหัวต่อหัวไม่ต้องไม่ต้องพูดไม่คุยยังไม่มีใครยังยิ้มไว้ที่จะเป็นเจ้าคนสุดท้ายไปดีๆไม่ต้องหยุดไม่ต้องละภัยสุดท้ายก็รวดเข้าเส้นชั
รัว เข้าเส้นชัย
ย
รอผลการตัดสินครับท่านผู้ชมครับ
เอาเสียงอยู่ใส่เอาขอเสียงหน่อย
ผลออกมาเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ระหว่างเจ้าปู่เหล็กไหลร่องน้ำแดงกับเทพนรสิงห์ 101 ร่องน้ำเงิน ผลออกมาเรียบร้อยเป็น เจ้าปู่ เหล็กไหลเป็นฝ่ายชนะครับท่านผู้ชม